คนละครึ่งเฟส2ขั้นตอนใช้สิทธิ์ทำยังไงบ้าง มาติดตามชมกันเลยค่ะ และก่อนจะไปรับชมนะคะ รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอกและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาทำความเข้าใจขั้นตอนการใช้สิทธิ์กันเลยค่ะ เมื่อได้รับ SMS ยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2นะคะ ในข้อความจะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ 14 มกราคม 2021 ค่ะ จากนั้นนะคะให้ท่านโหลดแอปเป๋าตังค่ะ ขั้นตอนวิธีการโหลดแอปเป๋าตังนะคะ และการติดตั้งเราได้ทำคลิปไว้ให้ท่านรับชมแล้วนะคะ ท่านสามารถเข้าไปเปิดชมในช่องอยากบอก และทำตามคลิปได้เลยค่ะ เมื่อโหลดแอปเป๋าตังและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมายืนยันตัวตนใน G Wallet ค่ะ โดยขั้นตอนการยืนยัน G Wallet นะคะ จะมีให้เลือก 3 แบบ คือ วิธีที่ 1 ท่านสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทย Next ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ คือการยืนยันตัวตนด้วยบัญชีกรุงไทยค่ะสำหรับท่านที่มีบัญชีกรุงไทยและบัตร ATM นะคะ วิธีนี้ก็จะค่อนข้างง่ายเหมือนกันค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 นะคะ วิธีสุดท้ายสำหรับท่านที่ไม่มีบัญชีกรุงไทยนะคะ ก็สามารถยืนยันตัวตนได้เหมือนกันค่ะ โดยผ่านบัตรประชาชนค่ะ โดยการยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนนะคะ ทางช่องอยากบอกได้ทำคลิปไว้ให้แล้วค่ะ ท่านสามารถเข้าไปรับชมในช่องได้เลยค่ะ เรามาสรุปวิธีการยืนยันตัวตนใน G Wallet กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่มีแอปกรุงไทย Next นะคะ และบัญชีธนาคารกรุงไทย สามารถยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องสแกนใบหน้าได้ค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็สามารถยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนได้ค่ะ แต่วิธีนี้จะต้องสแกนใบหน้าค่ะ ซึ่งหากถ้าบัตรประจำตัวประชาชนของท่านชำรุดนะคะ ลอกหรือไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะสแกนใบหน้าให้ผ่านการยืนยันตัวตนได้ค่ะ และหากท่านมีปัญหาในการยืนยันตัวตนใน G Wallet ไม่ผ่านนะคะ เรามีวิธีแก้ไขปัญหาให้อีก 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ ให้ไปยืนยันตัวตนนะคะ ที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทาค่ะ ขั้นตอนการยืนยันนะคะ ทางเราช่องอยากบอกได้ทำคลิปไว้ให้ท่านรับชมแล้วค่ะ ท่านสามารถเข้าไปรับชมในช่องได้เลยค่ะ และวิธีที่ 2 นะคะ หากท่านทำไม่ได้จริงๆ ให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาเลยค่ะ และเมื่อท่านทำการยืนยันตัวตนใน G Wallet สำเร็จแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็ให้ท่านเติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ โดยมีช่องทางในการเติมเงินอยู่หลายวิธีนะคะ โดยท่านสามารถเลือกเติมเงินผ่านช่องทางแอปพลิเคชันของธนาคารนะคะ หรือจะเป็น QR code นะคะ หรือจะเป็นที่ตู้ ATM ก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่มีแอปธนาคารนะคะ ก็สามารถเติมเงินเข้า G Wallet ได้เช่นกันค่ะ ทางเราได้ทำคลิปไว้แล้วเช่นกันนะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมในช่องได้เลยค่ะ และเมื่อท่านได้เติมเงินใน G Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้เลยในวันที่ 1 มกราคม 2564 ค่ะ โดยท่านจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ภายใน 14 วันหลังจากวันลงทะเบียนค่ะ มิฉะนั้นท่านจะโดนตัดสิทธิ์ค่ะ และหลักเกณฑ์ในการใช้จ่ายสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะคะ ทางโครงการจะให้สิทธิ์สูงสุดนะคะ 150 บาทต่อวันในการช่วยจ่ายแต่ละวันค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราต้องการซื้อสินค้าในราคา 300 บาท โครงการคนละครึ่งจะช่วยจ่ายให้สูงสุดในวันนั้นนะคะ คือ 150 บาท และเราจะต้องร่วมจ่ายด้วยในราคา 150 บาทเช่นกันค่ะ เท่ากับว่าจะต้องร่วมกันจ่ายคนละครึ่งค่ะ แต่ใน 1 วันโครงการให้สิทธิ์ช่วยจ่ายสูงสุดเพียง 150 บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าหากในวันนั้นนะคะ เราใช้สิทธิ์ไม่หมดใน 150 บาทนะคะจำนวนสิทธิ์คงเหลือจะไม่โดนตัด สามารถใช้ต่อจนกว่าจำนวนสิทธิ์คงเหลือจะหมดค่ะ และถ้าหากมีข้อสงสัยนะคะ หรือคำถามสามารถส่งมาในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ทางเราจะเข้าไปตอบทุกคำถามให้เลยค่ะ และหากคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์สำหรับท่านนะคะ รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก กดไลค์นะคะ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ